super god gene ตอนที่ 2692 คัมภีร์นภาอำพัน เจ้าจะลองดูกี่ครั้งก็ได้ตามที่เจ้าต้องการ แต่ร่างโคลนนี้อยู่มานานกว่า1 เดือนแล้ว ถ้าในอีก 2-3 เดือนเจ้ายังฆ่ามันไม่ได้ พวกเราจะส่งยอดฝีมือระดับเทพเจ้าที่แข็งแกร่งมาฆ่ามัน ดังนั้นจำเอาไว้ว่าเจ้ามีเวลาที่จำกัด เอ็กควิซิตพูด นั่นก็ควรจะมากพอแล้ว หันเซินพูดพร้อมกับพยักหน้า เขายังคงคิดเกี่ยวกับการต่อสู้กับ xenogenic ตัวนั้น หานเซินคิดว่าพลังของตัวเองในตอนนี้ถือว่าพอใช้ได้แล้ว แต่ xenogenic ตัวนั้นสยบเขาได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากความแตกต่างระหว่างพลังแล้ว มันยังมีความแตกต่างที่สำคัญในการต่อสู้ของพวกเขา ตอนนี้เมื่อเขามีเวลาได้คิดเกี่ยวกับมัน เขาก็รู้สึกตัวว่าตัวเองนั้นพ่ายแพ้อย่างหมดลูก มันเป็นเพียงแค่ร่างโคลนแต่มันยังมีพลังที่น่ากลัวขนาดนี้ นี่ร่างจริงของมันจะแข็งแกร่งถึงขนาดไหนกัน ฮันเซนสงสัยกับตัวเอง เอ็กควิซิตและหลี่เคอเอ๋อมองหน้ากัน พวกเธอหลอกฮันเซนได้สำเร็จ แล้วตอนนี้พวกเธอก็แทบจะกั้นหัวเราะเอาไว้ไม่อยู่ ฮันเซนไม่รู้ว่าร่างโคลนที่เขาต่อสู้ด้วยนั้นแตกต่างไปจากร่างโคลนส่วนใหญ่ มันเป็นเหมือนกับ xenogenic ระดับเทพเจ้าขั้น True God ตัวหนึ่ง ถึงแม้พลังของมันจะเป็นแค่ขั้น primitive แต่ประสบการณ์การต่อสู้ที่มันมีอยู่ รวมถึงทักษะและจิตใจของมัน ถือว่าอยู่ในระดับสูงสุด มันไม่ได้แปลกอะไรที่ฮันเซนจะพ่ายแพ้กับคู่ต่อสู้แบบนี้ แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าส่วนใหญ่ก็จะพ่ายแพ้อย่างยับเยินต่อ xenogenic ตัวนี้ ปล่อยให้เขาได้ต่อสู้กับมันต่อไปอีกสักหน่อย ค่อยๆทำให้ความอวดดีของเขาหายไปทีละนิดทีละนิด หลี่เคอเอ๋อยิ้มและคิดกับตัวเอง บาดแผลของหานเซินฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว หลี่เคอเอ๋อและเอ็กควิซิตมอบ xenofluid ที่ผลิตขึ้นมาจากยีน xenogenic ให้กับเขา มันดีมากๆต่อการรักษาบาดแผลทางกายภาพ ด้วยการใช้ xenofluid ร่วมด้วยทำให้ความเสียหายทั้งหมดที่เขาได้รับนั้น หายไปใน 7-8 ชั่วโมง หลายวันต่อมาหานเซินเข้าไปในเจลเดมอนฮอลเพื่อต่อสู้กับ xenogenic ตัวนั้น เขาคิดแผนการหลายอย่าง เพื่อที่จะโค่นล้มมัน แต่ความพยายามของเขากลับล้มเหลวทุกครั้ง หานเซินสามารถอยู่รอดภายในเจลเดมอนฮอลได้นานสุดคือ 2 นาที และเมื่อถึงเวลานั้นเขาต้อง teleport หนีออกไป ไม่อย่างนั้นเขาคงจะถูกฆ่าตาย เขามีเวลาแค่เสี้ยววินาทีที่จะใช้มีดลมปราณ ถึงแม้ในตอนที่เขาใช้วิชาใต้นภามันก็ดูเหมือนจะทำอะไรเจ้า xenogenic ไม่ได้ ไม่เพียงแค่เขาจะใช้ฆ่ามันไม่สำเร็จ แม้แต่จะสร้างความเสียหายก็ยังทำไม่ได้ มันแข็งแกร่งเกินไปจริงๆ หานเซินอดไม่ได้ที่จะชื่นชมในความทรงพลังของคู่ต่อสู้ แต่ถึงเขาจะพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหานเซินก็ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ ทันทีที่ร่างกายของเขาหายดีเขาก็กลับเข้าไปในเจลเดมอนฮอลเพื่อต่อสู้ เขามุ่งมั่นที่จะหาหนทางที่จะฆ่ามันให้ได้ แต่ทุกครั้งที่เขาเข้าไป เขากลับออกมาอย่างผิดหวัง xenogenic ตัวนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าจะคาดเดาได้ ด้วยเหตุนั้นหานเซินจึงไม่สามารถเข้าใจรูปแบบการโจมตีของมันได้ ยิ่งหานเซินเข้าไปข้างในมากเท่าไหร่ หลี่เคอเอ๋อและเอ็กควิซิตก็เริ่มจะกังวลมากขึ้นเท่านั้น พวกเธอแค่ต้องการจะลดความภาคภูมิของหานเซินลง แต่ถ้าเขายังทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ที่สุดแล้วหานเซินก็อาจจะสูญเสียความมั่นใจไป โชคดีที่พวกเธอสัมผัสได้ว่าหานเซินไม่คิดจะยอมแพ้ ถึงแม้เขาจะพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่หลังจากความล้มเหลวทุกครั้ง เขาก็จะเริ่มคิดเกี่ยวกับวิธีการที่จะชนะเจ้าซีโนเจนิกในการต่อสู้ครั้งต่อไป จิตใจของเขาดูเหมือนจะหมกมุ่นอยู่กับการคิดหาวิธีที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ เขาไม่เคยเสียพลังสมองในการคิดเกี่ยวกับอย่างอื่น นั่นทำให้เอ็กควิซิตและหลี่เคอร์รู้สึกโล่งใจขึ้นมาหน่อย พวกเธอหวังว่าเวลาจะผ่านไปโดยเร็ว หลังจากนั้นหานเซินก็จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้ พวกเธอคาดว่าแบบนั้นคงจะไม่ทำลายความมั่นใจของเขามากจนเกินไป ไม่ นั่นมันยังคงไม่ได้ผล หานเซินล้มเหลวอีกครั้ง เขาลากร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลกลับออกมาจากเจลเดมอนฮอลล์ เอ็กควิซิตและหลี่เคอร์ไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากในตอนนี้หานเซินใช้เวลาทั้งหมดไปกับการรักษาตัวเอง หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บหนักกลับมา มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ พวกเธอจึงกลับไปเพื่อเช็คหานเซินเป็นครั้งเป็นคราว แต่พวกเธอไม่ได้อยู่ดูเขาตลอดเวลา และเนื่องจากหานเซินพ่ายแพ้ซ้ำไปซ้ำมา พวกเธอจึงได้เรียนรู้แค่วิธีการรับมือกับความล้มเหลว นั่นจะไม่ได้ช่วยอะไรพวกเธอมากนัก เนื่องจากไม่มีอะไรที่ให้พวกเธอได้เรียนรู้ พวกเธอจึงหยุดให้ความสนใจกับความคิดของเขา ดูเหมือนว่าการจะจัดการกับเจ้าซีโนเจนิกตัวนั้นจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่กุนซือไว้น่าจะส่งข่าวกลับมาแล้ว เราจำเป็นต้องเข้าไปใน Core Area หานเซินคิดเกี่ยวกับคัมภีร์นภาอัมพันธ์และเขาก็รู้สึกตัวว่ามันถึงเวลาที่เขาต้องพักเบรกจากการต่อสู้ ในครั้งต่อไปที่เขาได้เห็นหลี่เคอเอ๋อหานเซินก็บอกถึงความจำเป็นที่ต้องกลับไปใน Core Area อีกครั้ง หลี่เคอเอ๋อรีบตอบตกลงที่จะพาเขาไป เธอและเอ็กควิซิตเริ่มจะกังวลเกี่ยวกับการต่อสู้อย่างต่อเนื่องของหานเซิน พวกเธอกังวลว่าการพ่ายแพ้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดอาจจะสร้างความเสียหายกับความมั่นใจของเขามากเกินไป ตอนนี้เมื่อหานเซินบอกว่าอยากเข้าไปใน Core Area พวกเธอก็คิดว่านั่นถือเป็นเรื่องที่ดี หลี่เคอเอ๋อพาหานเซินกลับเข้าไปในโอเอซิสเพื่อที่เขาจะได้เข้าไปใน Core Area กูชิงเฉิงมารอก่อนแล้ว ในตอนที่หานเซินเห็นกูชิงเฉิงเขาก็รีบถามขึ้นมาว่า เธอได้รับข่าวจากกุนซือไว้หรือยัง นี่คือสิ่งที่กุนซือไว้บอก ให้ฉันนำมาให้กับนาย กูชิงเฉินส่งสมุดบันทึกให้กับหานเซินพร้อมกับคัมภีร์นภาอัมพันธ์ต้นฉบับ หานเซินเก็บคัมภีร์นภาอัมพันธ์ไป และเปิดสมุดบันทึกเพื่อดูเนื้อหาข้างใน สมุดบันทึกเต็มไปด้วยตัวอักษรที่งดงาม ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันถูกเขียนด้วยมือ สมุดบันทึกนั้นมีอยู่ทั้งหมด100หน้า และพวกมันถูกเขียนเอาไว้จนเกือบทั้งเล่ม มันมีเพียงแค่ 2-3 หน้าเท่านั้นที่ว่างเปล่า เห็นได้ชัดว่ากุนซือไว้ ใช้ความพยายามอย่างมากกับเรื่องนี้ กุนซือไว้นี่เป็นคนที่จิตใจดีจริงๆ หานเซินคิดว่ามันมีผู้คนไม่มากนักที่จะมีจิตใจที่กว้างขวางเหมือนอย่างกุนซือไว้ แทนที่จะออกไปจาก Coin Area หานเซินอยู่ที่นั่นต่อเพื่ออ่านสมุดบันทึกของกุนซือไว้ เขาไม่อยากจะถูกจับตามองโดยหลีเคอเอ๋อและเอ็กคลูซิสขณะที่อ่านมัน เนื่องจากเนื้อหาของสมุดบันทึกนั้นคือรายละเอียด การวิเคราะห์เกี่ยวกับคัมภีร์นภาอำพันของกุนซือไว้ รวมถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังจากใช้มัน ขณะที่หานเซินอ่านเนื้อหาในสมุดบันทึกเขาก็ได้เรียนรู้อะไรมากมาย และนั่นไม่ใช่แค่เกี่ยวกับคัมภีร์นภาอำพันเท่านั้น เขาเริ่มจะเข้าใจศาสตร์ตงเสวียนและวิชาโลหิตชีพจรในระดับที่สูงขึ้น กุนซือไว้เป็นปรมาจารย์ของจริง เราเทียบกับเขาไม่ได้เลย หานเซินพึมพำขณะที่ส่ายหัวและปิดสมุดบันทึกลง จริงๆแล้วการเอ่ยชมของหานเซินไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียว หนทางที่แต่ละคนเลือกเดินนั้นแตกต่างกันออกไป กุนซือไว้มุ่งมั่นที่จะสะสมความรู้ เขารู้อะไรมากมาย ซึ่งทำให้เขาอยู่ในระดับที่สูงกว่าหานเซินในเรื่องของการแสวงหาปัญญา แต่นั่นไม่ได้เป็นเพราะหานเซินไม่ใช่คนสนใจการสะสมความรู้รอบด้านเหมือนอย่างกุนซือไว้ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่กุนซือไว้จะเหนือกว่าเขาในเรื่องนี้ การเปรียบเทียบคนสองคนด้วยความรู้เพียงอย่างเดียวจึงไม่ยุติธรรม มากเท่าไหร่นัก หานเซินจดจำทุกสิ่งที่ถูกเขียนเอาไว้ในสมุดบันทึกเรียบร้อยแล้ว ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่อยากจะทำลายมัน เพราะยังไงซะกุนซือไว้ก็อุตส่าห์สละเวลาทำเพื่อที่จะเขียนพวกมันทั้งหมด นำสิ่งนี้กลับไปที่ดาวอุปราคาและบอกให้ซีโร่เก็บมันเอาไว้ หานเซินพูดขณะที่ส่งสมุดบันทึกคืนให้กับกู่ชิงเฉิน หลังจากที่กู่ชิงเฉินจากไปแล้ว หานเซินก็พยายามจะแจกแจงเนื้อหาในสมุดบันทึก ยิ่งเขาคิดเกี่ยวกับมันมากเท่าไหร่เขาก็รู้สึกหวั่นไหวมากขึ้นเท่านั้น จากการวิเคราะห์ของกุนซือไว้ถ้าหานเซินฝึกคัมภีร์นภาอำพันได้สำเร็จ มันจะกลายเป็นพลังที่น่ากลัวมากๆ นี่การฝึกวิชาโลหิตชีพจรกับตาลปัตรเป็นไปได้จริงๆเหรอเนี่ย หานเซินแปลกใจถ้าสิ่งที่กุนซือไว้บอกเขาเกี่ยวกับคัมภีร์นภาอำพันเป็นความจริง มันก็จะเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัว super god gene ตอนที่ 2693 ไม่จำเป็นต้องรอให้เสียเวลา ในสมุดบันทึกแม้แต่กุนซือไว้ก็ยอมรับว่าความคิดของเขาเกี่ยวกับคัมภีร์นภาอำพันนั้นเป็นเพียงแค่ทฤษฎี เขาไม่ได้มีผลการทดสอบการคาดเดาเหล่านี้ การจะหาว่าจริงๆแล้ววิชาจีโน่ตัวนี้มีพลังมากแค่ไหน หานเซินต้องฝึกมันด้วยตัวเอง แต่กุนซือไว้ได้พูดถึงความเสี่ยงของการฝึกคัมภีร์นภาอำพันตามทฤษฎีแล้ววิชาจีโน่นี้จะกลับตาลปัตรสายเลือดของคนคนหนึ่ง แต่การทำอะไรแบบนั้นเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ การพยายามทำแบบนั้นจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย ถ้าร่างกายของเขาไม่สามารถทนต่อผลลัพธ์นั้นได้ ผลที่ตามมาก็จะเป็นอะไรที่เลวร้าย หานเซินอยากจะลองใช้มันดูเนื่องจากพลังอันน่ากลัวที่คัมภีร์นภาอำพันจะมอบให้กับเขา แต่ความเสี่ยงของมันก็เป็นอะไรที่ร้ายแรงมากจนทำให้เขารู้สึกลังเล เนื่องจากเราไม่ได้มีความจำเป็นต้องฝึกคัมภีร์นภาอำพัน มันจึงไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะพยายามกลับตาลปัตรสายเลือดของตัวเอง หลังจากที่หานเซินได้ข้อสรุปแบบนี้ เขาก็ตัดสินใจลบคัมภีร์นภาอำพันออกไปจากจิตใจก่อน ตอนนี้เขาหันความสนใจ กลับไปที่เจ้าซีโนเจนิกที่อยู่ในเจลเดมอนฮอลล์เขาเหลือเวลาน้อยกว่า1 เดือน ถ้าเขายังฆ่ามันไม่ได้ช่วงเวลานั้น เขาก็จะสูญเสียโอกาสนี้ไป เขาจำเป็นต้องรอคอยจนกระทั่งร่างโคลนต่อไปปรากฏตัวออกมา ก่อนที่เขาจะได้ต่อสู้กับมันอีกครั้ง เราจะฆ่ามันได้ยังไง เราคงจะต้องรอจนกระทั่งหลีเคอเอ๋อและเอ็กควิซิตไปที่อื่น เพื่อที่จะได้ฆ่ามันด้วยวิชาจีโน่ตัวอื่น นั่นคงจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเรา หันเซินคิดกับตัวเอง ในตอนที่เขากลับออกไปใน Core Area หลีเคอเอ๋อก็กำลังรอคอยเขาอยู่ที่โอเอซิส ทำไมเจ้าถึงกลับมาที่นี่เร็วจัง หลีเคอเอ๋อไม่ได้กังวลเหมือนอย่างครั้งก่อน ครั้งนี้เธอประหลาดใจที่เห็นหานเซินกลับมาเร็วแบบนี้ ความจริงแล้วเธอหวังว่าหานเซินจะอยู่ใน Core Area จนกระทั่งซีโนเจนิกเจล ในเจลเดมอนฮอลถูกฆ่าตาย ข้าแค่ไปพบเพื่อนเท่านั้น ข้าไม่ได้มีเวลามากนัก ข้าจำเป็นต้องฆ่าซีโนเจนิกในเจลเดมอนฮอลนั้น ดังนั้นข้าจะอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานไม่ได้ หันเซินพูด เจ้าตั้งใจจะกลับไปที่เจลเดมอนฮอลและพยายามจะฆ่ามันต่อจริงๆอย่างนั้นหรอ หลีเคอเอ๋อพูด ทำไมถึงจะไม่พยายามต่อ มันเป็นโอกาสที่จะหาได้ยาก การที่จะได้พบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และมันก็ไม่ใช่ว่าข้าจำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัย นี่เป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบสำหรับข้าในการฝึกฝน หันเซินพูดอย่างจริงใจ หลีเคอเอ๋อมองไปที่หานเซิน และหัวของเธอก็เอียงไปด้านข้างเล็กน้อย เธอสัมผัสได้ว่าหานเซินนั้นพูดความจริง ไม่ว่าพวกเขาจะมาจากเผ่าพันธุ์ไหน มันก็เป็นเรื่องยากที่คนธรรมดาคนหนึ่งจะรักษาแรงผลักดันเอาไว้ได้หลังจากที่ต้องเจอความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนั้น คนส่วนใหญ่ทนเห็นความฝันของตัวเองถูกบดขยี้ได้เพียงแค่ไม่กี่ครั้ง ก่อนที่พวกเขาจะยอมแพ้ หานเซินล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วน แต่เขาก็ยังคงไม่ยอมแพ้ ความแน่วแน่ของเขานั้นแรงกล้า และเห็นได้ชัดว่าเขาตั้งใจจะพยายามต่อไป บุคลิกภาพแบบนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียของมันอยู่ หลีเคอเอ๋ออ้าปากเพื่อที่จะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีคำพูดใดๆออกมา เธอไม่อยากจะทำลายการมองโลกในแง่ดีของหานเซิน ช่างเถอะมันเหลือเวลาอีกเพียงแค่1 เดือน ด้วยความมุ่งมั่นของเขา มันไม่ควรจะมีผลร้ายอะไรกับตัวเขา หลีเคอเอ๋อคิดกับตัวเอง หลังจากที่กลับไปที่เจลเดมอนฮอลล์ หานเซินก็กลับเข้าไปต่อสู้กับซีโนเจเน็กตัวนั้นทุกๆวัน และทุกวันเขาก็ล้มเหลว หลังจากผ่านไปอีก2 อาทิตย์ หลีเคอเอ๋อและเอ็กควิซิตก็ แทบจะไม่มาดูหานเซินอีก เขาล้มเหลวมากจนเกินไป และเขาก็ยังคงไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันจึงไม่มีเหตุผลที่พวกเธอต้องมาเสียเวลาดูการต่อสู้ที่ไร้ความหมาย ในขณะที่พวกเขากำลังทำการต่อสู้ต่อไปนั้น พวกเธอต้องการจะฝึกใช้วิชามีดใต้นภาที่เรียนรู้มาจากหานเซิน ถึงแม้ประสบการณ์ที่พวกเธอได้รับจากหานเซินจะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายกว่าเดิม แต่พวกเธอก็ยังคงพบว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะฝึกจนเชี่ยวชาญในวิชาใต้นภา เขามีพรสวรรค์มากๆในการต่อสู้ วิชามีดและจิตแห่งมีดแบบนี้เป็นอะไรที่หาได้ยาก เขาควรจะเป็นตัวช่วยที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเราในการฝึกวิชา Very High Sense หลี่เคอเอ๋อเอ่ยชม น่าเสียดายที่เขาไม่ใช่หนึ่งในเผ่าพันธุ์ Very High ไม่อย่างนั้นด้วยพรสวรรค์ของเขา เขาอาจจะฝึก Very High Sense Exquisite พูด หลี่เคอเอ๋อ เย้ยหยันเล็กน้อย มันเป็นเรื่องดีอะไรที่เกี่ยวกับการฝึกวิชา Very High Sense ข้าไม่อยากกลายเป็นหนึ่งในมอนสเตอร์เลือดเย็น ถ้าข้ามีโอกาสเลือกข้าจะไม่ฝึกฝนมันเลยสักนิดเดียว มันเป็นเพราะเจ้ามีพรสวรรค์ระดับ10เปลือก คนที่มีพรสวรรค์สูงแบบนั้นจะต้องฝึกวิชา Very High Sense นั่นเป็นกฎของเผ่า Very High Exquisite พูด แต่ทำไมถึงต้องเป็นข้าด้วย ข้าไม่อยากจะได้พรสวรรค์ของตัวเองต่ำกว่า9เปลือกซะจริงๆ ข้าอยากจะได้ความสับ แต่ทำไมต้องเป็นข้าด้วย ข้าอยากจะให้พรสวรรค์ของตัวเองต่ำกว่า9เปลือกซะจริงๆ หลี่เค่อเอ๋อบ่น หานเซินพ่ายแพ้การต่อสู้อีกครั้ง และเขาก็เดินโซเซออกมาจากเจลเดมอนฮอลล์ด้วยร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผล และแต่หลังจากนั้นจู่ๆเขาก็เห็น Very High ชายคนหนึ่งยืนอยู่ด้านนอกและกำลังมองมาที่เขา หานเซินไม่รู้จักกับ Very High คนนั้น และสายตาของเขาก็ดูไม่เป็นมิตรอย่างเห็นได้ชัด เขาคงจะไม่ใช่หลีเสี่ยวเฉิงหรอกใช่ไหม หานเซินคิดกับตัวเอง ตั้งแต่ที่หานเซินมาอยู่ใน Outer Sky มีเพียงแค่หลีวี่เจิ้นและหลีเสี่ยวเฉิงที่มีเรื่องบาดหมางกับเขา เขาเคยเห็นหลีวี่เจิ้งมาก่อน แต่เขาไม่เคยเห็นว่า หลีเสี่ยวเฉิงนั้นมีหน้าตาเป็นยังไง และถึงแม้ชายคนนี้จะไม่ใช่หลีเสี่ยวเฉิง แต่เขาก็ยังคงเกี่ยวข้องกับทั้งสองคนนั่น หานเซิน เจ้าใช้เจลเดมอนฮอลมาเป็นเวลา2เดือนแล้ว ถ้าเจ้ายังฆ่า Red Blood Demon ไม่ได้ ก็ออกไปจากที่นี่ซะ อย่าทำให้คนอื่นต้องเสียเวลา หลีเสี่ยวเฉิงพูดขณะที่จ้องไปที่หานเซิน หลีเสี่ยวเฉิงและหลี่วี่เจิ้นสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากจบการประลองระหว่างตัวไหม และถึงพ่อแม่ของเขาจะช่วยจ่ายหนี้สินส่วนใหญ่ แต่พวกเขายังคงติดหนี้ผู้คนอีกมากมาย ในตอนนี้ทั้งสองคนไม่มีอะไรจริงๆแล้ว แม้แต่ทรัพยากรที่พวกเขาจำเป็นที่ต้องใช้ในการฝึกฝนก็ถูกใช้จ่ายเพื่อจ่ายหนี้ให้กับคนอื่น หลีเฉียวเฉิงมีความคิดที่จะต่อสู้กับ Red Blood Demon ยีนของ Xenogenic Red Blood Demon นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการสร้างสมบัติระดับเทพเจ้าอย่างหนึ่ง ถ้าเขาได้ยีน Xenogenic นั่นมา แบบนั้นหลีเสี่ยวเฉิงก็จะสามารถใช้มันเพื่อไปหาทรัพยากรเพิ่มได้ หลีเสี่ยวเฉิงไม่สามารถฆ่า Red Blood Demon ตามลำพังได้ แต่เขามีการหนุนหลังจากครอบครัว ถ้าครอบครัวของเขาช่วยเหลือ เขาก็จะสังหาร Red Blood Demon ได้ แต่ในตอนที่หลีเสี่ยวเฉิงไปขอผู้อาวุโส Open Sky เพื่อเข้าไปในเจลเดมอนฮอลล์ผู้อาวุโส Open Sky ก็บอกเขาว่าหานเซินได้ขอสมัครเป็นคนที่จะฆ่ามันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาจึงต้องรอคอยจนกระทั่งหานเซินล้มเหลวก่อนที่เขาจะมีสิทธิ์เข้าไปในเจลเดมอนฮอลล์อีกครั้ง หลีเสี่ยวเฉิงไม่เชื่อว่าหานเซินจะมีความสามารถพอที่จะสังหาร Red Blood Demon ดังนั้นเขาจึงมาที่ Red Blood Demon ดังนั้นเขาจึงมาที่ Jail Demon Hall เพื่อดูสถานการณ์ และที่นั่นเขาก็เห็นหานเซินถูกเล่นงานโดย Red Blood Demon ซ้ำแล้วซ้ำเล่า Explicit บอกข้าว่าเจ้ายังมีเวลาเหลืออีก1 เดือน ก่อนที่จะถึงเวลาที่กำหนด นั่นไม่ถูกต้องอย่างนั้นเหรอ หานเซินถาม ถ้าเจ้าไม่มีพลังที่จำเป็นอีก ถ้าเจ้าไม่มีพลังที่จำเป็นอีก1 เดือนก็จะไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไร ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมแพ้ซะตอนนี้ แบบนั้นจะประหยัดเวลาทั้งของตัวเจ้าเองและของข้า และของคนอื่น หลีเสี่ยวเฉิงพูดกลับไป ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าบอกว่าคนอื่น แต่ความจริงแล้วเจ้าแค่ต้องการจะทำบางสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเจ้า หันเซินพูดกับหลีเสี่ยวเฉิงขณะที่หลีตาเล็กลง เจ้าพูดถูกต้อง แทนที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปและเสียเวลาไปเปล่าๆ ทำไมเจ้าไม่ยอมแพ้และช่วยประหยัดเวลาของทุกคน หลีเสี่ยวเฉิงพูด เจ้าพูดถูก การช่วยประหยัดเวลาของคนอื่นถือเป็นเรื่องดี ข้าไม่ควรทำให้คนอื่นเสียเวลาไปเปล่าๆ หานเซินพูดพร้อมกับพยักหน้า ดูเหมือนว่าเขากำลังเห็นด้วยกับสิ่งที่หลีเสี่ยวเฉิงพูด นั่นเป็นวิธีการคิดที่สมเหตุสมผล ถ้าเจ้าต้องการจะยกเลิกการลงสมัคร เจ้าก็ต้องไปหาผู้อาวุโสโอเพนสกาย ข้าพาเจ้าไปที่นั่นถ้าเจ้าต้องการ หลีเสี่ยวเฉิงพูด ถ้าเขาคิดว่า หานเซินจะยอมโยนผ้าแพ้ <laughs> เขาคิดว่าหานเซินจะโยนผ้ายอมแพ้จริงๆ ไม่ไม่ไม่ เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ข้าจะฆ่า Red Blood Demon แบบนั้นมันก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องเสียเวลารอ หานเซินพูดพร้อมกับหัวเราะออกมา